เนี่ยผมนอนแล้วผมลุกขึ้นได้สบายเลยนะฮะโดด
เออ
อะไรต่ออะไรคล่องแคล่วหมดขาแข้งขา
ถามจริงเมื่อก่อนมีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไร
ฮะมีปัญหามันคือมันม่อยมันพอทำงานวันสองวันจะม่อยไม่ค่อยมีแรงฮะ
ไม่
มันม่อย
คือหมายความว่าอยู่ดีๆมันก็รู้สึกว่ามันเพลียเรี่ยวแรงไม่มีอย่างเงี้ยเหรอ
มันหมายว่ามันเพลีย ครับ เออ ครับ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 
อ๋อ
แล้วก็แล้วเวลาทานข้าวก็ไม่ค่อยได้มาก็อิ่มแล้วตอนนี้ผมทานได้3
อืม
เวลาแล้วทานได้มากเลย
คือหนึ่งเมื่อก่อนเรี่ยวแรงไม่ค่อยมี
ถ้ากินน้ำกันตองมาแล้วมันก็ดีอันทุกอย่างมันทำให้แบบเจริญอาหารและการขับถ่ายนี่โหเยี่ยมมากเลยครับการขับถ่าย
อืม โอ้โห
โอ้โหดีจริงๆครับพอตี 4นี่รู้สึก พอมีการปวดอุจจาระครับตื่นมาก็
ได้เวลา
เรียบร้อยแล้วดีแล้วเบาตัวมากเลยอะไรต่ออะไรพอมันถ่ายเบาตัวแล้วตัวเองนี่คล่องไปหมดเลยฮะ
ค่ะ
มันก็นึกว่าแบบว่าเหมือนทุกอย่างมันก็ฟิตขึ้นมาเหมือน
ฟิตขึ้นมาเลยเหรอ
วัยรุ่นครับมันดีหมดเลยผมก็ชอบครับ
ทั้งหลังเคล็ดทั้งมีปัญหาเรื่องปวดเข่า
หลัง พอผมมากินน้ำมาตองรู้สึกเลย ก็มันก็ทีแรกมันก็ค่อยเบาลงเบาลงทีหลังมันเลยหายสนิทไปเลยครับว่ากินน้ำกันตองมันหายไปเลย
อืม อ๋อ คือ ตอนหายเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าเอ้ยทำไมอยู่ดีๆหลังไม่เคล็ดไม่ยอก
นะแล้วมันพอมาทานน้ำมันตองนะพอมันมีการเจ็บมันก็หายตอนนี้มันหายมันก็หายไปเลยฮะกินแล้วลมท้องเทิงก็ไม่ลงพุงด้วยมันก็ไม่ลงพุงท้องชอบอืดไง
อ๋อ
พอกินไปแล้วมันก็ไม่อืดไม่อะไรมันก็เลยดีไปหมดเลย
เห็นบอกว่าหนึ่งเคยมีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะด้วยพอดื่มน้ำสมุนไพรก้านตองเห็นบอกว่าอยู่ดีๆค่ะท่านผู้ชมค่ะไม่ใช่แค่อาการปวดหลังเคล็ดข้อเข่าไม่ดีปวดไหล่แต่อาการโรคกระเพาะแล้วก็ท้องอืดที่เป็นอยู่เนี่ยมันดีขึ้นด้วยเหรอ
โลเพาะด้วยครับ ครับการขับถ่ายก็ดีครับ
ค่ะ
ผมก็เลยอยากจะบอกผู้หญิงหรือใครที่อยู่หน้าจอฟังอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
แบบว่าถ้าท้องผูกการขับถ่ายไม่ดีคุณลองนั้นทานน้ำก้านตองทุกอย่างจะหายไปเลยครับ แล้วคุณจะแข็งแรงเหมือนเกิดใหม่เลยครับ
โอ้โห
ครับ ทางนี้ได้เลยเนี่ย นี่ผมเมาเลยมันจะดีขึ้นมาทันทีหมดทุกอย่างเลยครับเชื่อผมไหมครับผมได้ประโยชน์จากน้ำก้านตองนี่มากหลายมากจริงๆครับเนี่ยอายุผมขนาดนี้ผมทำงานหามรุ่งหามค่ำหัวไหล่ผมเสียมาเป็น10
โอ้โห
ปีหายหลังย่อมาเป็น10 ปีก็หายเรื่องจริงนะครับเพราะผมแล้วขาจะต้านรถก็ขาต้านไม่ได้ปวดหัวเข่านะแล้วก็หายหมดเลยตอนนี้ผม กระเพาะก็หายโรคกระเพาะในท้องจุกตรงลิ้นปี่ผมกินเหล้านี่ก็ปวดอะไรก็ปวดกินข้าวกินเผ็ดก็ไม่ได้ปวดตอนนี้ผมกินพริกหนูเป็นเม็ดได้เลยน้ำก้านตอง Happy People Fresh ดีที่สุดครับ
โอ้
ทำงานมากๆมีอาการปวดเมื่อยท้องผูกเป็นโรคกระเพาะไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง อย่างคุณสยาม หลังจากดื่มเครื่องดื่มสมุนไพร Happy People Fresh ไปแล้วโอ้โห ขับถ่ายดีแข็งแรงปวดเมื่อยหาย ยกรถซาเล้ง สองมือไหวเลยครับท่านล่ะครับ ดื่มเครื่องดื่มสมุนไพร Happy People Fresh แล้วท่านจะกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงเหมือนคุณสยามครับ
น้ำสมุนไพรก้านตอง Happy People Fresh โทรศัพท์ 082 777 1915 085 111 8445 085 111 8513 081 667 2070